จังหวะนี้รวบสามตึงๆโอ้โห โอ้โหสวยจริงแม่ละอ่อนจังหวะนี้ไม่มีตัดเลือดอาริสเอาไงผมไม่มีตัดเลือดก็ทีมผมแรงครับ อะเดอะเด อะเด เอาเดจะดูดแล้วสู้ผมมาล่ะมา มา มาโอ้โหไม่ได้อ้าว โอ้ my god เฮ้ยจุกได้จุกได้ จุกอะ จุกอะ นี่ไง โอ้โหจุก จุกคิง มา มา เฮ้ยขอดูเลือดก่อน อึ๊บซิกแซก ซิกแซกอยู่อึ๊บซื้ออะยังไม่ตาย มานี่ดิ มา อุ้ยอุ้ยมันจะดึงมันจะดึงหุย เป็นไงซิกแซกเขาเรียกว่าจอมโจรซิกแซก นี่คือศึกตัดสินระหว่างผมจะตกไป epic หนึ่งหรือว่าจะอยู่ตำนานห้าหนึ่งดาวหรือเปล่าดูจากสถานการณ์แล้วนะครับก็ <coughs> ต้องเดาแล้วแหละช่วงนี้ผมก็เจ็บคอนะครับก็เลยไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งพากเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บคอนะครับก็เลยไม่ได้พากสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าตอนนี้หายยังตอนนี้ก็ยังไม่หายนะเออตอนนี้ก็เหมือนเดิมเฮ้ยผมไม่เล่นรูบี้นานแล้วว่ะอยากเล่นรูบี้สาย damage ว่ะระดับโปรเขาเล่นกันยังไง เฮ้ยเล่นกันอย่างนี้นี่เองก๊อปเลย ก๊อปเลยดาวอาถรรพ์ไม่รู้ว่าจะร่วงหรือเปล่าแต่ดาวนี้มันต้องไม่ร่วงไป epic แน่นอน มันต้องขึ้นตำนานห้าดาว เฮ้ยตำนานห้าหนึ่งดาวเออห้าดาวเฉย ยีเลนกับคาจา ส่วนเอ้ยไม่ใช่คาจารีเลนกับอลิสเออตัวกวนซะด้วย ใช่ไหมล่ะเราเร็วอยู่แล้ว warp มาดิ ทำไมไม่ warp มา ต้อง warp มานะอลิสอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เลนกลางเดือดจัดเรียบร้อยโนแลนรอดโอ้โห เพลิงวอดตึงๆจังหวะนี้ปามอนฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลทีมทีมฮัลโหลทีม ฮัลโหลทีมฮัลโหลทีมโอ้โหนึกว่าจะไม่มาช่วยช้าแล้วโอเคได้เต่า วิ่งกลับเลนไปเลยจังหวะนี้เสียคีไปหนึ่งตัว โอเคสอง ซึบซึบซึบอะไรอลิสเอาเหรอฮะเอาเหรอ มา สะโลไปหนึ่งทีสะโลสะโลสะโลไปหนึ่งที จะดูดเลือดแข่งกับรูบี้แหละครับโอ้โหดูดู ดูดเลือดต้องสู้กับดูดเลือดหรือเปล่า รูบี้นี่เป็นตัวที่ใช้มานาน้อยมากน้อยแบบน้อยอ่ะ สวยมอสรอดไหม รอดจากเพลิงวอดไหม สวัสดีอาริส มานี่ มานี่ อะไร จะดูดเลือดแข่งกันเหรอ มา มา มาน้าหมดแล้วนะ มาน้าหมดแล้วนะ เอาไง โห มี flicker น้าหมดแล้วนะอาริสกลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ย อย่ารอเคลียร์ว่ะ อ่า งั้นก็รอเลย รอเลย รอเคลียร์เหรอ เดี๋ยวผมจะลากเขาออกป้อมนะครับ อะไรครับ ผม เขาหิวไง หิวตังไง ตังบังตาเขาก็เลยแบบว่า หิวตังเขาก็เลยต้องอยู่ต่อนะตัวนี้ฟาร์มเต่าไปก่อน เพราะว่าไม่มีตังเลย รูบี้ยิ่ง dash ยิ่งได้เกาะกันกายภาพกันเวทนะครับผม ยิ่ง dash ยิ่งใช้ skill เท่าไหร่ยิ่งอึดเท่านั้น มันก็เลยค่อนข้างที่จะ อึด กันเวทด้วยประเด็น มาได้ขวานแล้ว ใครก็เอาลงลงยากมากเลย ใครเอาผมลงยากมากจังหวะนี้ ไม่มีใครมาเลนกลางเลย โหเศร้าเลย หวัดดี ให้เขายิงมาดิ โอ้โห <laughs> เลือดไม้รถ เลือดไม้รถ ต้องกันเวทแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเวทเยอะมากเลยตานี้ เวทสามตัวตึงๆ มานี่ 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 อะไร ออกเกมแล้วเหรอ ทำไมเดินเอ่งงั้นอ่ะ เหมือนเขาจะผู้เล่นใหม่หรือเปล่า เฮ้ย งี้เราดาวฟรีดิ ทีมเล่นดีขนาดนี้ ดูสกอร์ซะก่อน อ้าว เต่าเสียนะเนี่ย โห เสียไหม มันเสียไหมโหยิงไม่มาช่วยเลย มันเสียเลย เอาดิ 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 จะดูดแล้วสู้ผมปะล่ะ มา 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 โอ้โห ไม่ได้ อ้าว โอ้ my god เฮ้ย จุกได้ จุกได้ จุกอะ จุกอะ นี่ไง โอ้โห จุก จุกคิง แต่อลิสรอด <laughs> โอ้อลิสเขาอึดจริง ไม่ตายเลยตะกี้ เฮ้ย ถามจริงไม่กลับบ้านเหรอ มานาก็หมดแล้วนะ เออ โป้งวิมอสเกือบ เกือบได้ตะกี้ นิดเดียว เฮ้ย โดนอลิสเฉย มัน hack map หรือเปล่า เฮ้ย อย่าโยน skill เอ้า เพื่ออะไรเนี่ย ฮะ เพื่ออะไร เพื่อ เขาทำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ ตังก็ห่างกันตั้งสองพัน สงสัยเขาอยากลองของหรือเปล่า รูบี้ของเท่านี้มันจะแรงสักแค่ไหน คือผมเล่นดาบี้จงอ่ะ ผมเจอรูบี้อ่ะ ผมยืนไม่ไหวรูบี้อ่ะ คือมันแรงแบบแรงกว่าอวี่จงไปแล้วอ่ะ คือแบบงงเหมือนกันให้มันแรงจังวะ ดูดเลือดก็แรง skill ก็โคตรแรง อ่ะ ผมจะสู้บาร์มอนไม่ไหวครับถ้าเราไม่มี creep อ่า อ่า มา จุกซิกแซก ซิกแซกจังหวะนี้ซิกแซกไม่ได้แล้วผมไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน เฮ้ยที่ไหนตอนที่ไหนสะที่ไหนสะที่ไหน ulti เหลือหนึ่งวิ <laughs> นึกว่าบาร์มอนจะทุบตะกี้ผม flick ออกมาเลย กลัวบาร์มอนมันทุบไงตะกี้อ่าเรียบร้อยโดนโดแลน ซึบซับเรียบร้อย อุ้ยทีมเรามันเถื่อนจังวะ ทีนี้เราก็ดาวฟรีแล้วดิ ปรับปรับ <coughs> ช่างเอ๋อ ช่างเอ๋อเถื่อนจริงไม่ตายสักตัวเลย เอ้า มาทำไมวะน่ะ อ่าฮะดูละมาทำไม มา มา เฮ้ยขอดูเลือดก่อน อึ๊บซิกแซก ซิกแซกอยู่อึ๊บซื้อยังไม่ตาย มานี่ดิ มา อุ้ยอุ้ยมันจะดึงมันจะดึงหุย เป็นไงซิกแซกเขาเรียกว่าจอมโจรซิกแซก ขอขอได้ไหม ช่างเอ๋อว่าไม่ได้ อยู่นี้ต้องฉันเท่านั้น มานี่มานี่เออเออเรียบร้อยแตก จบ จบไม่ได้เพราะว่ามีคาจาอยู่ มาดิดิมาดิดิอย่าดึงผมอย่าดึงผม อย่าดึงผม นี่ไงมันไม่ดึงวะไม่รู้เป็นไร <laughs> ที่จริงมันดึงผมได้นะตะกี้ ก๊อตเกิดน่าจะจบไม่ได้ อ้าวมานี่มานี่ ขอแล้วกันโอ้โหโนแลนว่าไม่ให้จังหวะนี้ขอได้ไหมขอบัฟได้ไหมจ๊ะ น่าจะหมดแล้วจ้ะ <coughs> ขอได้ใช่ไหม เดี๋ยวแบบปุ๊บปั๊บมากดพันนิดนะเออ เออ เออบอกว่าไม่ให้ไงโนแลนไอ้สลัดผักกูตีตั้งนานในชิมาลาเฉย เอาแล้วหนีหนีกูหมด โอ้โหปลาฟ้าก็ไม่ให้จังหวะนี้ตีตั้งนานแล้วมึงไม่เข้าปลาฟ้าเลยวะตะกี้จะไม่ได้เสียเวลาตี <coughs> โอ้ยโหเลนเลนล่างกับเลนบนนี่คือสมสมบัติขุมทรัพย์ที่ดีนี่เอง จังหวะนี้รวบสามตึงๆโอ้โห โอ้โหสวยจริงแม่ละอ่อนจังหวะนี้ไม่มีตัดเลือดอาริสเอาไงผมไม่มีตัดเลือดก็ทีมผมแรงครับโดนตายเฉยจบได้นะ แต่ไม่มีตัวจบเลยทีมผมไม่เป็นไรช่างเออผมก็จบได้อยู่แล้ว เออ วู้ เรียบร้อยไม่ตก epic ไม่ตก epic แล้วแต่รับ damage ผมก็ที่หนึ่งอะนะ